สวัสดีสวีดัสครับพี่น้องครับ มาเลาะท่งเลาะท่า แม่คือขาดบัด <laughs> ห้วยขาด ลงมาได้บ่ล่ะพ่อ พ่ออย่าหามห้วยเจ้าขาด ป๊าด ไปเบิดเลยนาเขาเราเนาะ ออกมาเลาะนาพี่น้องมาเนี่ย มาฮอดเมื่อคืนนี่ค่ำๆ ดึกๆ ไปเบิ่งศิลปินผู้ไทยเปิดวงมา ไปหากำลังใจน้องนุ่งมา ก็เลยล่วงมาบ้านเลยนะครับ แวะไปหาลูกชายอยู่อำเภอคำม่วงพร้อม มื้อนี้ก็เลยออกมาท่งนา ตื่นแต่เช้า น้องสาวสิมาเบิ่งงัว เพิ่นอยากได้งัวไปเลี้ยง มาฮอดนาจารย์หลอยแล้วครับ ปุ้ย เขา เดี๋ยวเอากล้องให้เบิ่งก่อน เขาไหม เขางามเนาะปีนี้เนาะ พุ้นน่ะ เพียงกันดีขนาดเลย มีฮอดกบน้อย ต้นผักคาอ้ายปลูกไว้บักหลาย เหลือต้นเดียว บ่ฮู้ว่ามันเป็นจั่งใด โอ้ย เขาข่อยสิบ่เกี่ยวแล้ว
เขาเหลืองแล้วตัวเนี่ย
อ๋อ เขาข่อยสิบ่เกี่ยวแล้วพี่น้อง เขาดอก <laughs> บักเชฟไม่ได้มาหว่านให้นี่ สิบ่เกี่ยวละอีหล่าเอ้ย มีไผอยู่เถียงบ่ล่ะ งัวอยู่บ่ล่ะ นาดำเขาเจ้าก็งาม นาจารย์หลอยหว่านเอาพี่น้อง ป๊าด ตรงไฮ่ตรงนา หอมกินใบเขาน้อยล่ะเนาะ นะครับ เขางามอยู่ พอได้เกี่ยวอยู่ดอกปีนี้ พุ้น งามงามงาม น้ำก็เต็มหนอง ได้ยินแต่เสียงอยู่อยู่ดอก โพ่นงัวอยู่คอกพุ้น ไปเบิ่ง พี่น้องเอ้ย น้ำข่อยเต็มหนองเลย ปลาก็กำลังใหญ่ได้นิดนี่ <laughs> ปุ้ย น้ำขึ้นมาจนฮอดฝั่งเลยตัวนี้ พุ้นน่ะ ปลาแล่นเป็นคลองเป็นคลองอยู่พุ้น ปลาเลี้ยงไว้บางอัน ก่อนสิออกไป อันสำนักงานหมอลำนี่พี่น้องนะครับ เฮ้ย สิได้เกี่ยวแล้วตัวเขาเจ้านี่ โอ้ย เขาใหญ่พร้อมๆ กันตัวนี้ <laughs> เขามาเบิ่งงัวเด้อ พาเขาไปเบิ่งงัวก่อน พี่เขาไฮ่นี่ก็งามงาม นี่เด้ หญ้าเราอยู่เทิงรถอีแต๊กเรานี่ เห็นบ่ คอลายๆ นั่น เออ ว่าเบิ่งดู <laughs> มันสิเป็นเท่าใดว่าเบิ่งดู เอากะให้เพิ่นว่าก่อน ให้ผู้เพิ่นสิซื้อ <laughs> เพิ่นสิจ้างได้ส่ำใด ใส่ล่ะ ไปใส่ล่ะ ปุ่น ปุ่น ย่างไปปุ่นล่ะ
เอาอาทิตย์หน้าก็สิพอเกี่ยวเลย
แม่น สิได้เกี่ยวแล้วเขาอ้ายนี่ อาทิตย์หน้านี่แหละ เบิ่งทรงนี่ ได้ออกมาแล้ว อีข้อลาย อันเล่น้อย ให้มันใหญ่ก่อนสิขายแม่มัน อีมุมๆ นี่
ไปพ่อใหญ่หำเพิ่นให้หลายปานใดครับ
พ่อใหญ่หำเราให้ 14 เท่านั้นแหล้ว พ่อใหญ่หำนั่น ก็ยังว่าสินำให้เราอยู่บ่ คือจังใดสินี่ นี่แม่มันนี่ล่ะ เนี่ยลูกมันใหญ่ก่อน สิขายออกอยู่นี่ ฮะ บักเล่เถิก นี่ ตัวนี้สิขายออกอยู่นี่ ให้ลูกมันใหญ่ก่อน มันสิได้เท่าใดล่ะซ้ำนี่ ได้พอ 10 อยู่บ่
โอ้ย อย่าพาขาย
เนาะ
ไปมาเขาตลาดมาเลยนี่
เต้
แกงัวไว้พ่อใหญ่สีตัว 5,000
โอ้ เอา เบิ่ง เบิ่ง ปุ่น อีข้อลายมันหลีอยู่ปุ่น อยู่ห่มปุ่น เบิ่ง เอาคุยกันเบิ่ง เขาป้องใดล่ะ อ้ายเอ้ย ป้อง มันย่างอันอ้อมทีบอยู่เด้อนี่ เบิ่งไปลัดทางปุ่นมึงดู
ลัดมาเบิ่งสิ
<coughs> โอ้ สะออนแต่เขา ปีนี้เขางามคัก ฝนดี สู่ปีบ่งามปานนี้เลยอ้าย พี่น้องเอ้ย เขาจานหลอยนี่ถือว่าเป็นเม็ดดีอยู่ปีนี้นะครับ อีข้อลายมาแม่ อ้อมไปได้บ่นิดทั้งพุ่น ไม่เพิ่นเบิ่งตัวดู <laughs> เมื่อนั้นบ่ยอมขึ้นรถ คุ้มบ่ขึ้นอยู่นี่แหละบ่ขึ้น ก็สามารถได้ขายแล้วเด้นี่ บ่ยอมขึ้นรถ เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน ย่างไปเบิ่งก่อน นี่ พ่อใหญ่หำให้ 14 แต่ว่าเราบ่มีเงินสด คันภาษานายฮ้อยมันว่าให้ซื่อๆ ให้บ่มีน้ำตา <laughs> เออ เนี่ยมาเบิ่งใกล้ๆมันนี่ แต่มันอยากตื่น เต้ โอ้ ประมาณนี้เนาะ 13,500 เพิ่นว่า หม่องเพิ่นสิให้ได้บ่ ขาย ห้วย มาสร้างว่าแท้ โพดแล่นระบาดนี่ เอ้า เอาตัวใดก็ว่ามาโลดอีหล่าเอ้ย ตัวนั้นละ ตัวมันลูกมันบ่ทันใหญ่แหม เออ แม่อีเล่นี่ เทิงลูกมันติ <laughs> บ่แม่นลูกมันบ่ทันได้เซานมติ มันคือน้อยแท้ มันแม่นบ่ล่ะติ มันสิบ่ฮ้องออกๆติ เอาให้อ้ายเรานำไปเบิ่งก่อน เข้าไปใกล้ก็บ่ได้ยังวะ
อีนี่มันม่านอีท้องใหญ่
เออ มันม่านได้นั่น นี่ดิแม่อันแม่ลูก คันแม่นไก่กับแม่ลูกนะตัวนี้ ออกลูกหัวปีท้ายปีเพิ่นนี่
โอ้ย แต่มัน อีนี่ อีนี่บ่ลูกมัน
แม่น เห็นบ่ลูกงามบ่
เออ งาม
หัวปีท้ายปี
แกว่าตรงพ่อใหญ่สีมาจ้อยกว่านี้ซ้ำนี่ละ 5,000
ติ
มื้อเช้านี่
งัว งัวน้อยนะบ่
เออ
โอ้ ป๊าด ของอ้ายขาย ของอ้ายขายบักเถิกวังอันอยู่อันปทุมราชนั่น บักเถิกคู่กันกับตัวนี้ล่ะ แต่ว่าใหญ่กว่านี้หน่อยนึง เออ เขาเจ้าให้ 6,000 เท่านั้น
ก็ไปเบิ่งที่แกมาอย่างนี้ลง
นั่นแหละยังวะ
สูงกว่านี้
งัวบ่เป็นราคาอีหลียังวะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ยอมแล้ว ตัวนั้นแม่มันนั่นจักสิฮอดหมื่นบ่ฮอดนั่น นั่น ย่านหลุดหมื่นอยู่ เออ เอาว่าเบิ่ง เรามักเท่าใดก็ว่าเบิ่ง ว่ามาโลด 12 เตี่ย ขอให้พ่อใหญ่จักพันหน่อยติ ผู้เราเลี้ยงให้เราจักพันใน 13 ไป
โอ้ 13 ไปบ่ได้ มันแพ้
<laughs> 13 ไปบ่ได้ <laughs> ได้แล้ว
แก่อายุมันดี
เต้
มันแน่น
เออ
สองลูกมันสิแน่นกว่าแม่สาวนั่นเอง
บางทีพี่น้องเห็นบ่ เพิ่นให้ 12 ครับ เดี๋ยวอันสิโทรหาพ่อใหญ่หำก่อน เจ้าสิว่าจังใด คันบ่อันนี้ก็สิให้เพิ่น สิว่าจั่งซี้ เดี๋ยวโทรถามพ่อใหญ่หำก่อนแป๊บหนึ่ง บ่ไปซั่น ให้พ่อใหญ่เอาออกให้ เดี๋ยวสิ อัน ก็สิปิดประตูให้เจ้า อันอีอันข้อไล่ออกไปก่อน ย่านงัวน้อยไปนำ เดี๋ยวสิไปกันงัวน้อยไว้ โอ้ย เมื่อนั้นก็ขึ้นรถยากๆ ไล่ออกมานิด ไล่ออกมา โยลูกโย สิทาอัดประตูให้ซะได้เลย ย่างๆ มาลูกมา ไปอยู่นำเพิ่น ไปอยู่นำเพิ่น เพิ่นสิเอาไปเลี้ยง พุ้นน่ะ เบิ่งติล่ะ มันเป็นตาซังขนาดใดเดี๋ยวนี้ ออกมาลูก ออกมา เมื่อนั้นก็สิเอาขึ้นรถจังซี่ล่ะ ไปอยู่นำเพิ่น เพิ่นสิเอาไปเลี้ยง เนี่ย เออ ไป พาเอาไปบัดนี้ มัดคอกก่อนนี่ เดี๋ยวงัวน้อยสิออก ไป เอาไปก่อน เอาไปก่อน ไปถ่าอยู่หม่องรถพุ้นละ ไปเข้าคอกมื้อนี้เข้าคอก เดี๋ยวแม่ก็มา เอาแม่ไปส่งซื่อๆ จูงไปเป็นหมู่ จูงแม่มันไปเป็นหมู่ตัวนั้น ตัวนั้นขึ้นรถยากๆ นะพี่น้อง นะครับ ลูกมันก็เลยเอิ้นนำ เดี๋ยวก็เอาแม่มาส่งดอก เพิ่นเอาแม่ไปอันให้ส่งเอื้อยก่อน <laughs> เลียนเลาะอยู่บัดนี้ ถ่าอยู่นี่ละ เดี๋ยวแม่ก็มา ไปจูงลัดทงไปบัดนี่ ไปเอาไปเลี้ยงให้ค้ำให้คูณเด้ออีหล่าเด้อ ไปเอาขึ้นรถดูมันขึ้นได้บ่บัดนี่ เออ งัวตัวบักใหญ่อ้วนพีขนาด ได้ 14 <laughs> 14,000 งัวตัวละ 14,000 ซื้อมาตะกี้ตัวละ 20,000 กว่าพี่น้อง โอ้ย จักสิว่าจังใด เอา ไป ว่ากันไป ว่ากันไป ก็ล่ะ บัดเพิ่นเอาขึ้นละขึ้นง่ายๆ มื้อนั้นคุ้มเอาขึ้นกับบักเชฟใหม่ โอ้ย จนเมื่อยกินหิวริ้วลี บางทีล่ะ บาดเพิ่นขึ้นเอาขึ้นง่ายๆ เลย มันอยากไปอยู่นำเจ้า มันอยากไปอยู่นำเจ้า ไป พาไปกินหญ้าปลูก เพิ่นปลูกหญ้าไว้หลาย ไปกินหญ้าปลูกนำเพิ่นพุ้นเด้อ ค้ำคูณให้เพิ่นเด้ออีหล่าเด้อ บัดนี้เด้อ พ่อใหญ่ตุนเราเมื่อยหลาย มันหลายตัว ซอยออกไปให้เราสักก่อนพี่น้อง ย้านเราป่วยเราไข้เราโซ่ก่อน เลยสิบ่ได้อันนั้นนี่ ปฏิว่าเลี้ยงงัวปัวเจ้าของ ปฏิว่าอีกละนะ ลิตวนผู้เฒ่า ขายออกให้เพิ่นซะ ให้มันเหลืออยู่คอกจักห้าตัว พอได้เพิ่นหาหญ้าหาหยังง่ายเนี่ย ไปค้ำไปคูณให้เพิ่นเด้อลูกเด้อ เดินทางปลอดภัย ค้ำคูณ ค้ำคูณ ให้ออกแม่แพร่ลูกหลายๆ ไปพุ้นน่ะ โอ้ยเนาะ ไปลูกไปบาดนี่ ลิตวนเสียดายอยู่ดอก แต่ว่าเฮ็ดจังใด ลิตวนอันผู้เลี้ยงหลายกว่า ไปลูกไป